สวัสดีค่ะ พี่หมิงนะคะ ประธานสาย HR กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรค่ะ KKP เรามีความ unique หลายอย่าง เราทำงานหนัก เราบอกว่าจริงจังแต่ไม่เคร่งเครียดนะ พี่เตาจะพูดว่าแยกกันเราเป็น specialist รวมกันเราเป็น special force เราอะรู้ว่าเรา เก่งตรงไหนที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องของ passion กับ purpose มีความมุ่งมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนทำงานเต็มที่เรา value เรื่องความเชี่ยวชาญ ในขณะที่เรา value คนที่เชี่ยวชาญในงานของตัวเอง เราก็ต้องสนับสนุนให้เขาทำงานกันเป็นทีมด้วย เพื่อเอาความเชี่ยวชาญที่มีเนี่ยร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว เพื่อมาให้บริการกับลูกค้าออก product ที่ดีที่สุด ก็พี่ว่าเป็นสังคมที่น่ารักอบอุ่นนะคะ อยู่แล้วสบายใจ พี่ๆผู้บริหารที่นี่น่ารักแล้วก็เป็นกันเอง ที่นี่เราใช้ลิฟต์ตัวเดียวกัน เราไม่มีลิฟต์ผู้บริหารแยกนะคะ ผู้บริหารเองหรือกรรมการเองมาถึงก็ทุกคนต้องยืนเข้าคิว ต่อแถวเข้าลิฟต์เหมือนกันหมดเลยนะคะ อันนี้พี่ว่าเป็นเสน่ห์เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งของชาว KKP แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ สังคมของ KKP เนี่ยเราไม่ทิ้งคุณลักษณะที่ดีของสังคมไทย เราจะถูกสอนให้ว่าเรายังต้องมีความสุภาพ นอบน้อมถ่อมตนนะคะ มีกาลเทศะ มีความกตัญญู มีคุณธรรมจริยธรรม และที่สำคัญเนี่ยจะถูกบอกเสมอว่าเราต้องมองเห็นส่วนรวมด้วย ไม่ใช่มองแต่ตัวเอง KKP เปิดกว้างมากๆเลย เพราะว่าความเชื่อที่ว่าพ่อต้องเก่งกว่าโป ลูกต้องเก่งกว่าพ่อ น้องต้องเก่งกว่าพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดวิทยายุทธกันนะคะ ให้ทุกคนได้เข้ามาทำความเข้าใจกลยุทธ์ขององค์กร ได้เข้ามามีส่วนร่วมของในแผนงานนะคะ อย่างเรื่องของ Staff Club เนี่ยเราก็มีให้นะคะ Staff Club เนี่ยเป็นการให้พนักงานรวมกลุ่มกันตามความสนใจของแต่ละคนนะคะ มันก็จะมีเรื่องของชมรมกีฬาสารพัดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ชมรมถ่ายภาพ ชมรมโยคะ ชมรมพุทธนะคะ ก็แล้วแต่ตามความสนใจ อันนี้ก็เพื่อช่วยให้พนักงานเนี่ยได้มีชีวิตนอกเหนือจากเวลาทำงานร่วมกัน อีกอันนึงเลยเนี่ยที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความสุขของพนักงาน เรา launch โปรแกรมตัวหนึ่งที่เรียกว่า Happiness Insight เราเชื่อว่าถ้าคนเราจะมีความสุขได้เนี่ยต้องมีสุขภาพดี 4 อย่าง ก็คืออันที่ 1 เลยเนี่ยเริ่มจากสุขภาพกายที่ดี อันที่ 2 สุขภาพใจ อันที่ 3 สุขภาพทางด้านการเงิน แล้วอันที่ 4 สุขภาพทางด้านสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพนักงานมี 4 ด้านของความสุขที่พร้อมแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าอันนี้จะเป็นความสุขที่ยั่งยืน ก็ต้องบอกว่าเป็นความตั้งใจของเราเลยนะคะที่อยากจะทำให้ KKP เนี่ยเป็นองค์กรที่ก้าวเดินไปกับคนรุ่นใหม่นะคะเป็นองค์กรที่อยู่ในดวงใจของ คนรุ่นใหม่ทุกคนเราเข้าใจดีค่ะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องการอิสระอิสระในแง่ของความคิดอิสระในการเลือกตัดสินใจอิสระในการเลือกว่าเราจะเดินไปทางไหนเราออกโปรแกรมที่เรียกว่า Freedom to Dress ขึ้นมาเราเหลือประโยคสั้นๆประโยคเดียวว่าแต่งให้ถูกกาลเทศะเราจะแต่งยังไงถ้าเราไปหาลูกค้าเราก็ต้องแต่งตัวเนี้ยเป๊ะถ้าเราอยู่องค์กรเราก็สามารถที่จะแต่งตัวฟรีสไตล์ตามสไตล์ของเราได้ที่อยากจะให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าตัวเองได้มีอิสระในการเลือกอะไรที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเป็นก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญเพราะอนาคตเองเนี่ยเรามองว่าเราอยากจะให้อิสระ กับพนักงานมากขึ้นกว่าเดิมอีกอิสระในเรื่องของการ learning อิสระในเรื่องของการ manage career ของตัวเองว่าทำอย่างไรเราจะสร้างแพลตฟอร์มให้เกิด freedom to learn freedom to grow ขึ้นในองค์กรรวมกระทั่งถึง flex ต่างๆด้วยนะคะที่เรากำลังทำอยู่ flex time flex leave flex ben นะคะว่าเราจะออกแบบยังไงให้ถูกใจกับคนรุ่นใหม่มากขึ้น เวลาที่เราดูว่าใครที่อยากจะมาร่วมงานกับเราเนี่ยเราดูเรื่องของกล้าคิดกล้าแสดงออกเป็นคนที่มีความใฝ่รู้มีทัศนคตินะคะแล้วก็มีค่านิยมที่สอดคล้องกับองค์กรของเราด้วยนะคะเราให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่คือโอกาสในการได้คิดโอกาสในการที่ได้เรียนรู้โอกาสในการได้ทำนะคะได้สตางค์ด้วยได้สนุกแล้วได้ภูมิใจ KKP เป็นองค์กรที่เปิดกว้างไม่ต้องไปวิ่งตามหาองค์กรในฝันที่ไหนนะคะมาร่วมกันสร้างองค์กรในฝันของพวกเราด้วยกันค่ะ